ให้จุนไป
อ่ะเพจุนปล่อยค่ะ
ให้
แล้วเดี๋ยวDaHeeจะทำผมสวยๆให้นะคะ โอ้ โอ้โห โอ้โห ตื่นมาทำผมให้น้องเลยเหรอลูก เก่งจังเลยค่ะ อ่ะแทจุนนั่งดีๆลูกให้พี่เขาทำผมให้นะครับผม โอ้เก่งมากเลยอืมทำผมให้น้องเลยเนาะ <laughs> เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วเหรอลูก โอ้โห ยืนทำ อ๋อ นั่งทำไม่ถนัด อ้าว เสร็จแล้วเหรอคะช่าง ช่างคะ แทจุนไหนหล่อหรือยังครับ หล่อหรือยังให้มามีดูสิ โอ้โห งงงง เสร็จแล้ว